เตรียมตัวไว้เลยรวยก่อนปีใหม่ หมอช้างเคาะแล้ว 3 ราศีมีเกณฑ์สมหวัง ได้โชคส่งท้ายปี เตรียมตัวไว้เลย หมอช้างเปิด 3 ราศีมีเกณฑ์ที่จะสมหวัง ได้โชคส่งท้ายปี ใกล้หมดปี 2566 หลายคนก็ต่างอยากจะขอโชคส่งท้ายปี ให้ได้มีเรื่องราวดีๆ ส่งท้ายกันบ้าง ล่าสุด หมอช้างทศพรศรีตุลา เปิด 3 ราศีได้โชคส่งท้ายปี ซึ่งได้แก่ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ และราศีตุล 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ดวงโชคลาภโดดเด่น มีพลังส่งท้ายปี มีโอกาสพบเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ปุ๊บปั๊บรับโชค มีเกณฑ์สมหวัง ได้โชคได้รางวัล ดังที่ตั้งใจไว้